เรื่องในวังสวัสดีค่ะหนึ่งในคดีประวัติศาสตร์ที่คนไทยต้องจารึกเอาไว้นะคะก็เมื่อครั้งหนึ่งที่พระนางเธอในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมอีกทั้งวังของพระองค์ถูกเล่าลือกันว่าเฮี้ยนจนลูกหลานไม่กล้าใช้ต่อพระนางเธอพระองค์นั้นก็คือพระนางเธอลักษมีลาวัณนั่นเองค่ะมาย้อนคดีกันหน่อยนะคะพระนางเธอลักษมีลาวัณทรงพระนามเดิมคือหม่อมเจ้าวันพิมลเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์กับหม่อมหลวงตาดวรวรรณหรือราชสกุลเดิมคือมนตรีกุลค่ะทรงเป็นที่รู้จักในฐานะพระนางเธอในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระคณิษฐาต่างพระชนนีของอดีตพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวัลลภาเทวีพระองค์เป็นผู้ริเริ่มรื้อฟื้นคณะละครปรีดาลัยของพระบิดาขึ้นมาอีกครั้งทรงปลีกพระองค์ประทับอยู่เพียงลำพังทรงใช้เวลาที่มีอยู่ในการประพันธ์นวนิยายร้อยกองและบทละครจำนวนมากโดยใช้นามปากกาว่าปัทมะวันพิมลและพระนางเธอลักษมีลาวัณพระนางเธอลักษมีลาวัณได้แยกพระตำหนักไปประทับอยู่อย่างสันโดษหลังจากที่พระองค์ทรงรู้สึกว่าไม่ได้เป็นที่โปรดปรานอีกต่อไปที่ตำหนักพร้อมพงษ์ริมคลองแสนแสบแม้แต่พี่น้องของท่านเองพระนางก็ไม่ปรารถนาจะสุงสิงด้วยนักโดยหันไปทุ่มเทกับงานพระนิพนธ์และการเขียนบทละครร้องพระนางเธอลักษมีลาวัณถูกลอบปลงพระชนม์เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 สิริพระชันษา 62 ปีหลังจากสงครามมหาเอเชียบุรพาสิ้นสุดลงแม้เจ้าพี่เจ้าน้องจะแสดงความห่วงใยอยากให้มาอยู่พร้อมหน้ากันแต่พระนางก็มิทรงนำพาทรงปลีกตัวมาดำเนินชีวิตอยู่ลำพังปราศจากข้าหลวงหรือมหาดเล็กรับใช้โดยทำทุกอย่างด้วยตัวพระองค์เองและใช้เวลาว่างแก้เหงาไปกับการประพันธ์นิยายหลายต่อหลายเรื่องที่ได้รับการตีพิมพ์แล้วก็ได้มาพำนักณวังลักษมีลาวัณเป็นสถานที่สุดท้ายค่ะพระองค์ประทับอยู่อย่างสันโดษไม่เคยต้องพระทัยข้ารับใช้คนใดใครมาอยู่พักเดียวก็ถูกพระนางไล่ออกไปเป็นเช่นนี้จนไม่มีใครกล้าเข้าหาค่ะแต่แล้ววันที่ 2 กันยายน 2504 เวลา 15:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวันไวยทยากรกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์หรือพระองค์วันพระเชษฐาของพระนางเธอก็ทรงได้รับโทรศัพท์แจ้งจากนางสาวแน่งน้อยแย้มสิรินิสิตบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เคยถวายงานเป็นข้าหลวงในพระนางเธอลักษมีลาวัณที่พระตำหนักนี้มาก่อนแจ้งว่าน่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในพระตำหนักเนื่องจากเธอไปกดกริ่งเรียกหลายครั้งและโทรศัพท์เข้าไป แต่กลับไม่มีผู้รับสาย เมื่อพระองค์วันทรงทราบจึงเสด็จมายังพระตำหนักลักษมีลาวัณตรงสี่แยกพญาไทปรากฏว่าบนพระตำหนักเงียบวังเวงปราศจากผู้คนอาศัยอยู่ด้วยความร้อนพระทัยจึงได้เสด็จขึ้นไปชั้นบนพระตำหนักเพื่อตามหาพระนางเธอพระคณิษฐาท่านทรงพระวิตกว่าพระนางเธอจะได้รับอันตรายจึงทรงตรวจค้นห้องบรรทมพบเครื่องฉลองพระองค์และพระราชทรัพย์ถูกรื้อกระจายจึงเสด็จลงมาตรวจบริเวณพระตำหนักอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งพร้อมเปล่งพระสุรเสียงเรียกพระนางเธอตลอดเวลาแต่ก็ไม่มีเสียงขานรับแต่อย่างใดเมื่อไม่ทรงพบใครอยู่ภายในพระตำหนักแต่กลับได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจึงเสด็จดำเนินตามกลิ่นไปจนถึงโรงรถบริเวณหลังพระตำหนักแล้วก็ต้องถึงกับตกตะลึงเมื่อพบพระศพของพระนางเธอในสภาพเน่าอืดแล้วจึงทรงแจ้งนายร้อยเวรสถานีตำรวจพญาไทมาชันสูตรพระศพโดยด่วนเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสิ้นพระชนม์มาแล้วไม่ต่ำกว่า3วันแล้วจึงส่งพระศพไปยังแผนกนิติเวชเพื่อชันสูตรอีกชั้นหนึ่งจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจหาร่องรอยภายในพระตำหนักอย่างละเอียดพบกรรไกรเปื้อนคราบโลหิตตกอยู่กลางห้องพระบรรทมเงินส่วนพระราชสมบัติหายไปโดยไม่ทิ้งไว้แม้จนบาทเดียวแต่ที่ตู้เซฟเก็บเครื่องฉลองพระองค์ที่เก็บเครื่องประดับต้นตระกูลแต่ครั้งรัชกาลที่1มูลค่านับล้านบาทยังคงอยู่ในสภาพปกติสันนิษฐานว่าคนร้ายคงหากุญแจไขไม่สำเร็จเพราะต้องรีบหนีก่อนที่จะมีคนเข้ามาเห็นภายหลังผู้ต้องหาถูกจับกุมได้จากการที่ตำรวจได้รับแจ้งจากร้านทองที่รับจำนำของมีค่าว่ามีผู้ต้องสงสัยนำเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาจักรีจุลจอมเกล้าและตราอื่นๆของราชวงศ์มาขายจึงสามารถจับกุมจนได้ตัวโดยผู้ต้องหาก็คือในแสงหรือเสงี่ยมหอมจันทร์กับนายวิรัตหรือเจริญกาญจนาภัยอดีตคนสวนที่ถูกพระนางเธอลักษมีลาวัณไล่ออกไปสารภาพว่าได้ลอบปลงพระชนพระนางเธอเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2504 เพราะเห็นว่าพระนางเธอเป็นเพียงเจ้านายสตรีที่ชราภาพแล้วและอาศัยอยู่เพียงลำพังทั้งยังเคยสังเกตว่าในตู้ชั้นล่างพระตำหนักลักษมีวิลาสมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์เข้าใจว่าเป็นของมีราคาทั้งสองเมื่อถูกไล่ออกไปแล้วจึงวางแผนกลับเข้ามายังพระตำหนักเพื่อขโมยทรัพย์สินดังกล่าวเรื่องหลอนมันก็เริ่มต้นตรงนี้ล่ะค่ะภายหลังจากการสิ้นพระชนของพระนางเธอลักษมีลาวัณวังก็ได้ถูกทิ้งร้างอยู่นานเป็นปีด้วยเหตุลอบปลงพระชนเจ้านายกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นวังก็เลยถูกทิ้งจนรกร้างวังเวงประกอบกับมีเรื่องโจทย์ขานถึงวิญญาณของผู้เป็นเจ้าของสถานที่ตามความเชื่อแบบไทยๆก็เลยไม่มีทายาทคนใดกล้าเข้ามาพำนักในวังนี้ ต่อมานายฮาโรและนางโรส ลีฟ มิชชันนารีจากคริสตจักรเบปติสต์ในสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาเผยแผ่ศาสนาในเมืองไทยกำลังมองหาที่ตั้งถาวรเพื่อสร้างอาคารศูนย์รวมนักศึกษาเบปติสต์จนกระทั่งมาพบกับที่ดินวังเก่าของพระนางเธอลักษมีลาวัณเข้าเลยมีการเจรจาขอซื้อที่ดินผืนนี้จากทายาทผู้สืบมรดกและสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครั้งนั้นพระองค์วันจึงได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระบรมราชานุญาตขายที่ดินผืนนี้ต่อมาที่ดินผืนนี้ก็จึงตกเป็นสมบัติของคริสตจักรเบปติสต์จนมีการบูรณะอาคารแล้วเสร็จได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 ซึ่งผู้ที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนั้นก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวันไวยทยากรกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์พระเชษฐาของพระนางเธอลักษมีลาวัณนั่นเองค่ะอีก 3 ปีต่อมาศูนย์รวมนักศึกษาเบปติสต์ก็ได้มีการปรับปรุงใหม่โดยก่อสร้างเป็นอาคารถาวร 4 ชั้นบนที่ดินดังกล่าวและคงอยู่จนถึงปัจจุบันส่วนข่าวลือผิดเพี้ยนที่ว่าวังลักษมีวิลาสคือตึกทรงยุโรปเก่าที่อยู่ตรงหัวมุมถนนฝั่งตรงข้ามซึ่งในอดีตคือสถานทูตอินเดียปัจจุบันคืออาคารวรรณสอนสถานที่กวดวิชาชื่อดังนั้นจึงเป็นความเข้าใจผิดไปคนละเรื่องค่ะเพราะว่าอยู่กันคนละฟากถนนก็เลยไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวหลอนปนเศร้าของพระนางเธอลักษมีลาวัณผู้สง่างามแต่ต้องมาพบกับวาระสุดท้ายของพระชนชีพด้วยเหตุน่าสลดใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ